สมัยก่อนนู้นข่าว ไฟไหม้ ศูนย์ผู้อพยพ <laughs> ทุกวันนี้เป็นรีสอร์ทสวยงามนะตรงนั้น บรรยากาศธรรมชาติมันดีนะ <coughs> เออก็สู้กันไป โลกนี้มันเป็นแบบนี้แหละ <coughs> ปลาใหญ่กินปลาเล็ก ปลาเล็กกินปลาน้อย ปลาน้อยกินตะไคร่น้ำ <laughs> กินกันเป็นทอดทอดไป <coughs> ยิ่งทุกวันนี้ โรงงานขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดกลาง วันๆเห็นรถบรรทุก เครื่องจักรกลใหญ่ ต้องใช้รถเทรลเลอร์ไม่รู้ยาวเฟ้ยบรรทุกวิ่ง เป็นขบวนกัน โรงงานอุตสาหกรรมก็กำลังคืบคลานเข้ามา แทรกซึมเข้ามาทางภาคอีสาน ที่เมืองนอกครับ เขตอุตสาหกรรมของเมืองนั้นเป็น เมืองอุตสาหกรรมอย่างเดียว คนไปที่นั่นก็คือไปทำงานเป็นเมืองอุตสาหกรรม ให้เขาให้อยู่เป็นสัดเป็นส่วน สมัยที่เป็นฆราวาสเนี่ยแถวอินโดมาเลเซียเนี่ยเขามีตลาดของแห้งตลาดของสดนะ เขาไม่ได้ปะปนกันเหมือนบ้านเรานะ ตลาดของสดก็อยู่ส่วนตลาดของสด ตลาดของแห้ง ก็อยู่ในส่วนของแห้ง เขาไม่ได้ปะปนนะบ้านเราเนี่ยปะปนกันไปหมด เหมือนไปพม่าไป ไปดูเมืองพุกาม เมืองแห่งมหาเจดีย์ ไกด์เขาบอกว่า บ้านเขาสร้างเจดีย์เนี่ย ไม่ได้มีอย่างอื่นมา บรรจุหรือว่ามาอยู่ในองค์ มหาเจดีย์ มีแต่ส่วนที่มันเกี่ยวข้องกับ พระพุทธเจ้า อย่าง พระบรมสารีริกธาตุอย่างนี้แล้วก็ อะไรที่สื่อถึงพระพุทธเจ้าอยู่ในมหาไม่เหมือนเมืองไทย สร้างเจดีย์ขึ้นมาอะไร ปนอยู่ในเจดีย์หมดนะ ไปจังหวัดหนึ่งขนาดพวก คาด พวกไซเครื่องไม้เครื่องมือทางประมง ยังไปอยู่ ในเจดีย์นะ <laughs> แทนที่จะไปอยู่ที่อื่นนะ เออมาย้อนคิดถึงไกด์ที่ ประเทศพม่าเขา อธิบายให้ฟัง เขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ยเคารพพระพุทธเจ้าจริงบูชาพระพุทธเจ้าจริง พอสร้างเจดีย์ขึ้นมาก็บูชาคุณ พระพุทธเจ้า บูชาคุณพระพุทธเจ้าแล้วก็ไม่มีเอาอะไรมา ประดิษฐานเพื่อบรรจุในองค์เจดีย์ ก็มีแต่ อะไรที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า เท่านั้นแหละมาบรรจุไว้ ไม่เหมือนเมืองไทย เมืองไทยนี่พอสร้างเจดีย์ขึ้นมาไม่รู้อะไรต่ออะไร ชั้นนี้ บรรจุไอ้นี้ชั้นนั้น เก็บอันนั้น <laughs> ปะปนปะปนปนเปกันไปหมด โอ้นั่งฟังเทศเป็นไป พ่อจะเมงมาเกิดป่ะถ้าพ่อจะเมงมาเกิดยิ้มดูซิให้มันรู้ ลองยิ้มดูซิ <laughs> ไม่ใช่ป่ะถึงไม่ยิ้ม <laughs> ฝึกกราบพระไว้แต่น้อยๆไม่ว่าลูกบางคนก็อุ้มใส่บาตร ฝึกใส่บาตรไว้แต่น้อยๆฝึกกราบพระไว้แต่น้อยๆฝึกสอนให้รู้จัก คุณพระพุทธศาสนาสอนให้รู้จักคุณพ่อแม่ ไม่รู้เราจะตายเมื่อไหร่ทุกวันนี้สอนลูกไม่รู้สอนไปทางไหนกัน ก็บอกว่าใช้ลูกไม่ได้ สอนลูกไม่เชื่อ พ่อแม่ก็ตรอมใจทุกข์ทรมาน <laughs> เหมือนไอเด็กสิบขวบที่มันมีเรื่องกับ พ่อใหญ่อายุหกสิบขวบ ไปว่ามันดีที่มันสู้ดิเด็กนะ วางตัวไม่ถูกกันนะ <laughs> มีเรื่องกันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา มันบอกมันจะไม่ขอโทษด้วยนะ เด็กนะ <laughs> มาทำมันก่อนมันบอก สุดท้ายต้องเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไปเคลียร์ ขอโทษกัน การวางตัวนี่สำคัญ มันชอบหลงนะบางที นึกว่าตนเองมีอำนาจเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เหนือเหนือกว่าเด็กทุกอย่าง ก็เลยหลงระเริง ว่าเด็กจะไม่สู้ เหมือนคนที่มีอำนาจบาตรใหญ่มีเงินมีทองมีบริวารมียศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่ๆจะพูดอะไรก็ก็พูดไปเลยก็ไม่ได้คิดถึงว่าอกคนฟังหรอก เชื่อไม่เชื่อก็ตามใจ เพราะเขาว่าบุคคลพวกนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะไปต่อรองและสร้างเงื่อนไขกับเขาอยู่แล้ว อย่างเขาบอกเราข้าไม่มีราคาก็ไปขายดาวอังคารนั่นสิ <laughs> พ้นมาน้ำท่วมก็เลี้ยงปลาสิอย่างเงี้ยเป็นต้น พูดแบบกำปั้นทุบดิน ทีนี้ก็มาโอ้ยโอดโอยกัน คราวใดที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ไร้ซึ่งศีลธรรม ขาดความเมตตาต่อประชาชี ชาวบ้าน ราษฎรก็ทุกข์ทรมาน โดนเอารัดเอาเปรียบ อยู่ก็เหมือนถูกมัดตรึงข้อเท้ามัดข้อศอก อยู่อย่างลำบากยากจนข้นแคลนก็ต้องทน อยู่ไปในนั้นแหละนะ นี่ข้าวถุงข้าวสารจะขึ้นราคาอีกเลยนี่ ข้าวมะลิถุงสิบห้าโลเนี่ยจะขึ้นเป็นสามร้อยแล้วเนี่ย ในเครือสหพัฒน์ข้าวถุงเขาประกาศแล้ว สู้วิกฤตไม่ไหวขอขึ้น <laughs> รัฐมนตรีรัฐมนโทก็เอออวยเห็นดีไปด้วย แต่ที่ไม่กระเตื้องขึ้นก็คือข้าวนาปลีนาปีนาปังของชาวนานี่แหละ ยังไม่มีข่าวว่าจะขยับขึ้น ไม่รู้ว่าอยู่ตันเท่าไหร่ทุกวันนี้ถึง แปดพัน หรือเปล่า อยู่ตันละ ห้าพัน ก็ตายเลยนะ อะไรก็แพงไปหมดต้นทุนก็แพงไปหมด มันจะมีสักกี่คนมีสักกี่กระทรวงที่จะมองมาเห็นหัวจิตหัวใจชาวบ้าน บ้านนอกคอกเม มีแต่ยื่นมาให้อย่างเดียว ไม่ได้มาสอบถามความ ลำบากยากจนข้นแค้น ลำบาก ทำอะไรซึ่งศีลธรรมไร้ซึ่งความเมตตามันก็ตายแหละทีเนี้ย พุทธศาสนาท่านจึงบอกว่า เมตตาค้ำจุนโลก ความเมตตา โลโกปัตธัมมิกา เมตตาเป็นเครื่องค้ำจุนโลก เป็นเครื่องช่วยเหลือเกื้อกูลโลกก็คือเหล่า เวไนยสัตว์ทั้งหลายนี่แหละ เป็นเครื่องค้ำจุน นี่เราก็ป่วยมา หลายวันแล้วนะนี่ พอป่วยมานึกถึงตอนเป็นเด็กนี่นะ ตอนเป็นเด็กอายุสักเจ็ดขวบแปดขวบนี่มั้งถ้าจำไม่ผิด เป็น โรคดีซ่าน เป็นโรคดีซ่าน ตับไวรัสบีเขาเรียกว่า ต้องไปฉีดยาทุกวันวันละสองเข็มสิบห้าวัน โน่นไปฉีดอยู่โน่นข้างตลาด หมอเขาก็ไม่ให้เดินนะ หมอเขาก็ไม่ให้เดิน กว่าจะมาขึ้นรถก็แม่เอาขึ้นหลังนั่งขึ้นหลังมาขึ้นรถ ฉีดยาเสร็จ ก็แวะตลาด กินก๋วยจั๊บถ้วยหนึ่ง โอ้มันคืออร่อยแท้ก๋วยจั๊บ เขาก็มีไข่ให้ซีกหนึ่ง ครึ่งหนึ่งเห็นไหม ในชามก๋วยจั๊บแล้วก็มีเลือดหมู มันอร่อย รสชาติก๋วยจั๊บเส้นใหญ่นะ ไปกินอยู่ทุกวัน เพราะว่าต้องไปหาหมอไปฉีดยาทุกวัน เป็นโรคดีซ่าน ตับไวรัสบี ตัวเหลืองพร้อม ตัวเหลืองตาเหลือง ยังไม่ถึงกับว่าเป็นมะเร็งตับ เป็นไวรัสลงบี ไวรัสลงตับ ไวรัสบี ก็เรียกว่าโรคดีซ่าน แม่ก็พาไปฉีดยา พาไปฉีดยาที่ คลินิกหมอ ถ้าจะจำไม่ผิดก็คือหมอจำรัดนี่แหละนะ อยู่ข้างตลาด ฉีดเสร็จก็พามากินก๋วยจั๊บ รอรถ พอรถมันก็วิ่ง ไปเช้ากลับบ่าย วันละสองเที่ยวไปรถตลาด ก็ไปแต่ตลาดก็กลับสายหน่อย ทีนี้ ไปสายก็กลับช่วงเที่ยงช่วงบ่าย ก็ไปรถประจำหมู่บ้านกัน ทีนี้พอป่วยมาก็เลยเออฉันข้าวไม่ได้ เป็นโรคเบื่ออาหาร ครูอาจารย์ก็ชวนไปที่อื่นนะมันจะได้เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยน ลดอาหารบ้างนะเพื่อ โอ้มันไปลำบาก กินก็ลำบากจะนั่งก็ลำบากจะนอนก็ลำบาก ไอ้หลังนี่ก็ปวดไม่หายหนักบ้างเบาบ้าง เออไม่รู้ว่ามันจะเอาเราไปเมื่อไหร่เรื่องสังขาร ทีนี้พอป่วยมาเบื่ออาหารก็เลยนึกถึงตอนเป็นเด็กว่ากินก๋วยจั๊บแล้วมัน <laughs> กินก๋วยจั๊บแล้วมันจะ อร่อยมีกำลัง มีรสมีชาติหน่อยนะ พระเจ้าพระสงฆ์เรา กินไปเพื่อให้ธาตุขันธ์มันทรงอยู่ได้เท่านั้นแหละ มันอยู่ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละ ก็เลยถือโอกาสมาก่อนเข้าพรรษา ถ้าเรา ไม่มีพระพอที่จะจำพรรกรานกฐินจำพรรษาได้กรานกฐินก็ได้ให้ญาติโยมได้ มีโอกาสได้ทำบุญ ก่อนพรรษา จันรง จันรง อริยประเพณีสืบทอด ในเรื่องการถวายพระอาบน้ำฝน ให้เป็นจิตจาลักษณะ และก็ประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล การถวายพระอาบน้ำฝนเมื่อคืนนี้ก็พูดให้ฟังต้น ต้นเหตุต้นเรื่องปฐมคนแรก ที่ถวายพระอาบน้ำฝนก็คือนางวิสาขบูชา หลายอย่างนะ สมัยก่อน หลายอย่าง ที่ ของใช้ของสอยเรียกว่าบริขารเกี่ยวกับพระเจ้าพระสงฆ์ได้ใช้นี่ เกิดขึ้นจากแนวความคิดของนางวิสาขบูชา นางวิสาขา เริ่มก็จะพูดยาวต่อไปเรื่อยนะ นางวิสาขามหาอุบาสิกา ทูลขอเรื่องนี้กับพระพุทธเจ้าเรียกว่าขอพรจากพระพุทธเจ้า อยากจะให้พระสงฆ์มีสิ่งนี้ใช้มีสิ่งนี้ใช้เพื่อ จะได้ไม่ วิตกกังวลในความเป็นอยู่พระพุทธเจ้าท่านก็ เห็นดีเห็นงามไปด้วย ก็เราก็ได้ใช้กันมาถึงยุคปัจจุบันในเรื่อง อาบน้ำฝนก็ดี ก็ นี่แหละก่อนเข้าพรรษาเดือนหนึ่ง เราสามารถถวายพระอาบน้ำฝนภิกษุสงฆ์แสวงหาพระอาบน้ำฝนได้ นะ สารพัดประโยชน์ ถ้าเปรียบ ที่ของใช้ของสอยคฤหัสถ์ก็เป็นผ้าขาวม้านี่แหละ เป็นผ้าเช็ดตัวไปอย่างนั้น ทีนี้ก็เลยกำหนดงานวันที่สิบกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันที่เราจะร่วม พิธี ทำบุญอุทิศให้กับญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไปก็ดี และทำบุญพิธีถวาย พระอาบน้ำฝนถวายสังฆทานอุทิศ และก็ทำสามีกิกรรม ทำสามีกิกรรมก็คือการเปล่งวาจาขอขมาลาโทษ พ่อแม่ครูอาจารย์ ถ้าเราได้ล่วงเกินท่านทางกายวาจาจิต เจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดี ต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดีระลึกนึกได้ก็ดีระลึกนึกไม่ได้ก็ดี ขอให้ซึ่งพ้นจากการ เป็นเวรเป็นภัย ให้อโหสิกรรม ก็สืบทอดกันมาเพื่อแสดงบอกถึงความอ่อนน้อมไม่ทะนงถือตัว กระทบพระสงฆ์ที่พึงพยอง ด้วย เราก็เลยต้องบางทีมันเผลอลืมสติ เหมือนลูกหลานอยู่กับพ่อกับแม่นี่แหละบางทีบางคราวมันเผลอมันลืม ด้วยความประมาทเดินเล่อ ทำพลาดไปทางกายวาจาจิต โดย อาการไม่เหมาะสมไม่ควร เป็นบาปเป็นอกุศลให้กับตนเอง ทีนี้เมื่อขอขมาลาโทษแล้วก็ตั้งจิต จดจำไว้ อย่าให้มันล่วงซ้ำๆซ้ำๆอยู่ที่เดิมนะพัฒนาไป มันเจริญขึ้นไปเรื่อยๆมันต้องดีขึ้นไปเรื่อยๆนะไม่ใช่ว่าเดินย้ำอยู่ที่เดิม ถ้ามัวเดินย้ำอยู่ที่เดิม เดี๋ยวอีกหน่อยกำลังอ่อนล้าอ่อนเปลี้ยมาก็ทรุดไปเท่านั้นแหละ บุคคลผู้ประพฤติปฏิบัติ ทำอะไรอยู่ก็ตามก็ต้องหวังความเจริญก้าวหน้า ทางโลกก็เช่นกัน สังคมรอบนอก เขาก็หวังความเจริญก้าวหน้า เจริญในหน้าที่การงาน อย่างนี้เป็นต้นก็ต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อย บุคคลที่จะพัฒนาได้ก็ต้องรู้จักข้อบกพร่องของตน และก็เติมเต็มเสียอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราไม่รู้จักข้อบกพร่องของตนไม่รู้จะไปพัฒนาแก้ไขอย่างไรเนี่ยก็สำคัญ แต่ทีนี้การที่เราจะไปย้ำอยู่ที่เดิมพุทธศาสนาจึงเหมือนกับ บุคคลผู้เดินทวนกระแสน้ำโดยมี โดยมีเจตจำนงเป้าหมายชัดเจนว่า ปลายทางอยู่ที่ไหน ก็ลุย ด้วยพละกำลัง ลุยต้านกระแสน้ำมันไปข้างหน้า แต่ถ้าบุคคลไม่มีเป้าหมายในการทำงานไม่มีเป้าหมายในการดำเนินชีวิต ก็เหมือนกับบุคคลไปยืนทวนกระแสน้ำเฉยๆสักวันเวลาข้างหน้าเนี่ยมันก็จะ เหนื่อยอ่อนกำลังลดน้อยถอยลงก็ต้องโดนกระแสน้ำพัด ตกลงไปข้างล่างนั่นแหละ ชั้นใดก็ชั้นนั้นเลย ไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรม คนก็ต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยไปเรื่อยไปนะ ให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆนะ บางคนก็สอบถามมานะว่าที่วัดมีพระอาบน้ำฝนบูชาหรือเปล่า คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะโยมก็ไปจับจ่ายหาดูเอา ตามร้านสังฆภัณฑ์หรือว่าตาม ก็ดูเรื่องพระอาบน้ำฝน ให้มันเป็นผ้าที่มีคุณภาพ สีก็ให้เหมาะแก่พระจะต้องใช้ไม่แต่ ผีสีฉูดฉาดอันนี้มันก็ผิดวินัย ทุกวันนี้เขามีขาย ผ้าย้อมด้วยดิน ผ้าย้อมด้วยน้ำฝาดย้อมด้วยสี ให้มันเหมาะสม เป็นผ้าที่จะเอามาใช้ประโยชน์ได้ บางทีบางคราวเนี่ยการถวายผ้า สมัยตอนบวชใหม่ๆนะ พอดีโยมป้าก็ ตายไป เขาก็เลยนิมนต์ไปไปร่วมงาน เผาอยู่ป่าช้านั่นแหละ นิมนต์ไปร่วมงาน พอดีเขาก็เลย ให้ไปพิจารณาผ้าบังสุกุลนะ ไปชักผ้าบังสุกุล ก็เลยขึ้นไปซักผ้าบังสุกุลพอเอาลงมาก็เป็นผ้า ผ้าโทเล ผ้าโทเลผ้า ก็เลยสีมันเออสีมันควรที่จะว่าพระป่าจะใช้อยู่ก็เลยเอาไปใช้ด้วยก่อนนะ ก็เลยเอาใส่ย่ามมา สักสองคืนนี่แหละนอนกลางคืน หลังจากเสร็จจิตต่างๆแล้วก็พักผ่อน หลับไป ฝันเห็นโยมป้าเนี่ยเอาผ้าอาบน้ำฝนพื้นนี่แหละ ครอบหัว มือจับชายสองข้าง เดิน ผ่ากองไฟหายไปเลย โอ้ตื่นขึ้นมาบุญอานิสงส์พวกนี้มันส่งถึงกันได้ หลังจากนั้นมาเราก็ ของที่ถวายพระเราต้องระลึกนึกถึงว่าพระต้องเอาไปใช้ประโยชน์ได้ เห็นไหมเวลาเรา มี งานศพที่จะต้องถวายผ้าพระเราก็ต้องหาผ้าที่พระจะต้องใช้ได้ เป็นผ้าที่มีเนื้อผ้าดีมีเนื้อผ้าที่จะใช้ประโยชน์กับพระเจ้าพระสงฆ์ภิกษุสามเณรได้ ว่าสรรหามา ไม่ใช่แบบทำพอได้แล้วนะ แล้วก็แนะนำญาติโยมเช่นกัน ถ้าใครมาขอคำปรึกษามาขอคำแนะนำ ก็จะบอกว่า ต้องทานในสิ่งที่พระเจ้าพระสงฆ์ ท่านจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ ไปบางที่บางแห่งนี่โอ้ย ทอดผ้าบังสุกุลไม่รู้กี่ผืนต่อกี่ผืน แต่พอจบงานพระไม่เอากลับวัดสักผืนหนึ่งพอมันใช้ประโยชน์ไม่ได้ สีแสดสีแดงบ้างบางบางบ้างเล็กๆบ้าง มันก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้ไม่รู้จะไปใช้อะไร อย่างนี้เป็นต้นนะ ก็เหตุการณ์ที่ว่าเราไป ฝันเห็นที่เราไปร่วม พิจารณาผ้าบังสุกุลในขณะที่ไปร่วมงานศพโยมป้านั่นแหละ ว่าโอ้ โยมป้า ใช้ผ้าผืนนั้นครอบ หัวเดินผ่ากองไฟที่กำลังลุกโชนอยู่โอ้มัน อานิสงส์ตัวนี้มันสำคัญ ท่านยังบอกว่าเราจะให้ทานสิ่งใดให้สิ่งของอะไรเราก็ต้องดูว่าท่านเหมาะควรแก่สมณะสารูปจะบริโภคไหม ยิ่งเราเป็นพระ ถ้าญาติโยมมาปรึกษาขอคำแนะนำ เราก็ต้อง ให้คำแนะนำในสิ่งที่มันจะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของเรา ของญาติโยมทั้งหลาย เนี่ยมันเกิดประโยชน์อย่างเนี้ย และการทำบุญกุศลก็เหมือนกันย้ำเตือนบอกอยู่บ่อยๆ มันต้องทำให้ถูกศีลห้า ไม่ใช่ว่าบุญมันจะได้อยู่เพราะพระรูปนั้นมาพระรูปนี้ได้นิมนต์มาอย่างนั้นไม่ใช่นะ มันต้องทำให้ถูกศีลห้า ถ้าทำให้ถูกศีลห้ามันไม่เป็นบุญเป็นกุศลหรอกนะ ก็พาทำเป็นตัวอย่าง ถึงขนาดว่างานไหนถ้าหลีกได้ถ้ามีเหล้ากินเมาเหล้าเมายาในงานเราไม่อยากจะไปใกล้นะ ไม่ว่างานนั้นจะเป็นของญาติพี่น้องลูกหลานก็ตาม ไม่อยากไปเห็นคนเขาทำชั่ว จะไปนั่งดูก็ทำชั่วทำเรื่องไม่ดี เรามันสะเทือนหัวจิตหัวใจ เพราะว่าเราเป็น เราสักยะเพราะว่าเรามันเป็น อยู่ใน ผู้เดินตามรอยบาทขององค์พระศาสดา มีครูมีอาจารย์สอนให้คนละออกจากสิ่งพวกนี้เราจะไปนั่งมองเขากินอยู่หรือใจเรามันก็ไม่ด้านพอ หลบไม่เห็นดีกว่านะนะ เมื่อเราไม่มีอำนาจที่จะไปแก้ไข คุณธรรมของเราไม่ แก่กล้าพอที่จะไปแก้ไขพวกนั้นก็หลบไปซะอย่าไปเห็นอย่างนี้เป็นต้นนะนะ งั้นวันที่สิบที่จะถึงเนี่ยก่อนเข้าพรรษาเนี่ย ญาติโยมทั้งหลายที่ฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่ก็ดีนะ มีโอกาส มันตรงกับวันอาทิตย์ด้วยนะ จะได้มาเห็นพิจะได้มาเห็นการทอดถวายการถวายการถวายผ้าอาบน้ำฝน และก็การทำสามีกิกรรม แล้วก็จะได้ร่วมการถวายภัตตาหาร กล่าวเป็นสังฆทานถวายอุทิศกับพระเจ้าพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระเถระผู้ใหญ่ ทำบุญก่อนเข้าพรรษาให้จิตใจเบิกบานให้จิตใจแจ่มชื่น ให้จิตมีพลังต่อสู้กับวิกฤตทางสังคมที่มันรุมเร้าเราอยู่ทุกอย่าง เรายังโชคดีมีบ้านมีไร่มีนามีที่อยู่อาศัย ไม่ต้องเช่าต้องซื้อเขา แล้วคนที่ลำบากกว่าเราทุกวันนี้ก็เยอะแยะนะ แออัดเบียดเสียดเสียดสีอยู่โน่นในชุมชนแออัดในกรุงเทพในเมืองเจริญเจริญโน่น อะไรก็แพงขึ้นมาหมด ข้าวก็ไม่รู้จะมีที่ไหนมาหุงมากอกหม้อ เช้ามาบางคนนะนะที่ไปเป็นตัวให้เขาเลือกไปทำงาน ไปรวมตัวกัน ตื่นแต่ตีสี่ตีห้า ใครเป็นช่างปูนก็เตรียมอุปกรณ์ไปใครเป็นช่างไฟช่างสีช่างสารพัดอย่างมุงช่างไม้ ไปยืนรอเขา ก็มีรถผู้รับเหมามา ไม่รู้ว่าจะถูกจ้างหรือเปล่าก็ยังไม่รู้จักอย่างนี้เป็นต้นนะนะ พวกนั้นเขายิ่งลำบากต้องแสวงหางานวันต่อวัน ทีนี้ที่มันไล่ตัวตามหลังมาติดๆก็คือค่าเช่าบ้านค่า จิปาถะค่าครองชีพต่างๆนั่นแหละเกิดขึ้น งั้นพวกเราเนี่ยยังมีบุญเยอะอยู่มีบ้านเป็นของตัวเองมีนาเป็นของตนเอง อยากเข้าวัดก็ได้มีโอกาสได้เข้าวัด ฝึกไว้ให้มีศรัทธาไว้ มันจะได้พอเรามันถึง เหตุการณ์วิกฤตขึ้นมาในชีวิตมันจะได้มีแรงต้านทานไว้มีเกราะกำบังไว้ ไม่ให้สิ่งเลวร้ายพวกนั้นถมทับจิตใจเราจน ฟูไม่ขึ้นอย่างนี้มันก็ตายเลยทีนี้อ้าวพูดให้ฟังเฉยๆหรอกนะ